สวัสดีครับ ช่องพ่อน้อง meaw ลำเพลิน Official ครับ มาถึงหน้างานนะครับ มาถึงก็ซ้ำถึงแล้วเพราะว่าเมื่อคืนก็นอนอยู่นี่เลิกแล้วก็เร่งมาหน้างานอยู่แล้วครับ อืม เอาละครับจองไป กินเขาไหมพ่อ
เอามันนี่เขามีไฟมาใส่บ่ทางนี้
นี่ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว พ่อพ่อเพิ่นไปไหนล่ะ เพิ่นอยู่ข้างรถบ่ อืม สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ
โอ้ยตอนนี้คอนวอยกำลังขนของเฮ็ด
ถึงงานแล้วเด้อ
หัวหน้างานแล้วนะ
อืม
ผักเนาะค่ะคนบ่าย
<laughs>
นี่ห้องหอดหน้างานแล้วนะคะนี่กำลัง
อาบแล้วไปอาบมาเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นเก็บเสียบไปเถอะเนาะ
อืม
สถานที่แต่ว่า
เดี๋ยวที่ครับ ว่าไปนั่งอยู่ข้างรถกับเขาหั่นบ่
ติดตั้งเวทีนะคะ
<laughs> ครับตัวน้อย ครับตัวน้อย <laughs> ครับ อืม อื้อหือ โอ้ยแต่เรียกตัวศาสตร์เด้ปูไว้แต่เมื่อวานเลยครับ
อันนี้ยังเงินภาษา
อันนี้ยังอันนี้แม่นอันนี้อันนี้ยังบ่ยกด้วยนี่ นี่
ไว้แบบว่า
ปูปูข้ามขึ้นบ่เอาออกเลย <laughs> ยึดที่ไว้เลยแหมบ่
เขาก็ย่างเตะหินดิ
ที่ข้าวก็อย่าแตะ
อืม อืม
มีอยู่ สิบคน
นี่ครับ อืม
ก็ว่างไว้ยังขอเล่น
โอ้ยบรรยากาศอันก็ว่า กว้างอยู่ดอกแต่ว่ากว้างยาวๆแบบนี้มันยาว
มัน
บ่กว้างแต่มันยาวเขาก็เบิ่งได้หลายอยู่ดอก
เขาแสดงว่ามันนี่ชมฟรีป่ะ
ฟรี
แสดงคนหลายอยู่ดอก
อืม
มันงานไงแต่เฮียงานไงเขาคือว่ามีคนใส่งาน สมหวัง เพื่ออยาก
แต่งแบบมื้อนั้นนะแบบอยู่บ้านไอ้อยู่สุริยะเย็นอยู่เมืองอำเภอเมืองโคราชน่ะ ก็สวยแล้ว นี่มันเลาะหาแนวกินครับนี่ บ่ทันมีต้องรออีกจักหน่อย
มีมากไปอยู่
ตกตะลึงตะลึง
ทันมี
เอายังไม่
อืม
เฮาเฮาเฮาสิมารอเบิ่งอันแนวอยู่แนวกินแต่ว่าอาจสิบ่รู้หลายดอกตอนนี้เพราะว่ามัน
มันมันทันถึงสามโมงไหม
เออ
ถึงสามโมงไปนี่
แต่ว่านี่ล่ะจั่งสิอลังการ
อืม
กลับค่ะกลับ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 
มีหม้องย่าง
ไปกลับไปกวนพ่อ คุณ
นะพ่อ
อืม ยังครับรออีกหน่อยหนึ่งกับข้าวบ่ทันแล้ว
พ่อผักเขาเจ้ายำบ่ได้เลย
ไม่กินบ่ทันแล้วครับ นี่กำลังเริ่มร้านเตรียมร้านครับเนี่ย กำลังเตรียมอือฮึ
ว่า
ครับ
มันแซ่บบ่บ่ใจร้อนไหม
เอายืดใส่ออกเลย
เริ่มแล้วครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาไปเอาไปไป
มื้อแลงเด้อพ่อๆแม่ๆอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
ป้าเจ้าว่า
ออกมาให้กำลังใจกันหลายๆ
เขาฝันเฉพาะคนแนมพี่
คือก็บ่แม่นคือบ่พูด
โอ้ยเขาก็คนแนมพี่
อืมอิหยังอีก
โอ้บ่แม่นทาแป้งใหม่ก็ได้
อิหยังอีกคั่น ไป
แฟงอยู่ข้อพี่
อืม
มื้อแลงสงสัยเราสิบ่ได้กางเต็นท์
มันสถานที่มันแคบเลย
อืมไม่ได้กางนะวันนี้บอกครูก็ไม่ได้กาง
วันนี้ก็คือคนไหน
ก็จะ เราจะนั่ง
เป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นงานฟรีนำ
เต็นท์ใหญ่
อืม
วินัยถ่ายอะไร ถ่ายหน้าคน ถ่ายถนนเหรอถนน
อืม
นี่คือผมการแสดงแล้วนะคะถึงไปเตยล่าเลยที่ไปกับ
<laughs> โอ้ เสียง
เขาเยี่ยมมันเขาหวังนะ มีมาบางทีบางที
มาชมวิวสิ
เคยไป ไม่กลัว
<laughs>
ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ปลาตายเลยแหล้ว
ปลาตายเลยเหรอ
<laughs> น้ำ ฮะ อยู่อยู่ใกล้สิลักพะงวย โอ้นี่เป็นสระน้ำไว้หนองน้ำครับ
โอ้สีเบิ้งเขาเห็นน้ำ
อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่อยู่ดิ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะบันนี้สิไปหาอดหัวคนแล้วค่ะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
โอ้